ดอกนี้เพื่อเตีย
สวัสดีครับ สมตุ๋ยนะครับ คนบ้านาฬิกานะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ เราก็มาอยู่กับนาฬิกานะฮะ mini focus นะครับ ก็เป็น homemade ได้รับแรงบันดาลใจนะครับ มาจากตัว Citizen ตัวที่เป็น bullhead ตัวล่าสุดเลยนะครับ ตัวล่าสุดเลยที่ Citizen ได้ได้ทำออกมาขายนะครับ ก็เจ้าตัวนี้ต้องบอกว่าสภาพภายนอกเนี่ยคือถอดมาแบบหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเรือนนี้กัน ผมบอกเลยนะว่าสำหรับสาวกนาฬิกา bullhead นะ นาฬิกามดแดงของ Citizen เนี่ย ไม่ควรพลาดกับเรือนนี้เลยนะ นานๆทีนะครับ ที่จะมีมีแบรนด์ homemade ที่ทำเป็นแบบ bullhead ออกมาแบบเนี้ย มันมีน้อยนะครับ มันไม่ได้มีเยอะนะครับ เรือนนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับ ตัวกล่องจะเป็นกล่องกระดาษขาวแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นกระดาษนะครับ แล้วก็ตัวกล่องข้างในจะเป็นกล่องสีแดงนะก็มีโลโก้แบรนด์นะฮะ mini focus นะครับ นี่นะฮะ นี่น่าจะเป็นรหัสรุ่นนะ mf ศูนย์สี่เก้าหนึ่ง แอล จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ตัว L เนี่ยเขากำหนดว่าเป็น Lady นะครับ แต่ว่าเอาจริงๆเลย นาฬิกาโมเดล bullhead เนี่ยหรือว่ามดแดงเราเนี่ย ใส่ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะครับ ข้างในก็จะมีฟองน้ำนะฮะ นี่นะฮะ ตัวนาฬิกาเองเขาจะแถมตัวถอดสายมาด้วยนะฮะ ป้ายแท็ก อ่า มีป้ายแท็กนะครับ นี่นะฮะ รหัสรุ่นของเขานะฮะ ทำออกมาดูดีเลยนะ ผมว่านาฬิกาแบรนด์นี้นะครับ แล้วก็มี use manual อยู่ตรงนี้นะฮะ manual หน้าตาก็ประมาณนี้ case size ของเรานี้นะครับ สามสิบเจ็ดจุดเก้า มิลนะครับ สามสิบแปด มิลนั่นเองนะครับ lug to lug นะครับ สี่สิบจุดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ ความหนานะครับ สิบสองจุดสี่ มิลนะครับ ตัว lug สายเองนะครับ ก็สายเองใส่อยู่ สิบแปด มิลนะครับ ไอ้เจ้าเรือนเนี้ยถอดตัว Citizen มดแดงตัวล่าสุดเนี่ยที่ออกมาที่เป็นเครื่องควอตซ์เนี่ย คือถอดมาแบบหนึ่งต่อหนึ่งเลย นะครับ แต่ว่าฟังก์ชันด้านในตัวเครื่องอะไรต่างๆเนี่ยใช้ไม่เหมือนกัน นะครับ แต่สิ่งที่เรือนนี้พิเศษมากๆเลยนะ ก็คือเรื่องตัวเครื่องนี่แหละนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพูดกันทีหลังสำหรับนาฬิกาเรือนนี้มีออกมาค่อนข้างจะหลายสีนะสำหรับตัว mini focus นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปประกอบไปให้ดูด้วยนะครับ ในตัวเรือนเองก็ จะมี sub dial สามวงนะครับ ตัวนาฬิกาเองนะครับก็จะเป็นระบบ chronograph นะครับ ตัว sub dial นะครับฝั่งขวาอันนี้นะครับจะเป็นเข็มจับ เวลาแบบวินาทีนะครับ ส่วน sub dial อันล่างอันนี้นะครับจะเป็นเข็มทดเวลาแบบนาที นะครับ ส่วนฝั่งซ้ายอันนี้นะครับจะไม่ใช่เวลากลางวันกลางคืนหรือยี่สิบสี่ชั่วโมงสิบสองชั่วโมงไม่ใช่นะครับสำหรับเรือนนี้นะครับ ตัว sub dial ฝั่งซ้ายอันนี้นะครับจะเป็น เข็มจับเวลาแบบมิลลิวินาที millisecond นะครับเป็นระบบการจับเวลาแบบเต็มรูปแบบนะแบบผมชอบใจตรงนี้มากๆเลย นะครับซึ่งปกติ นาฬิกา อ่า chronograph นะครับราคาหลักร้อยแบบเนี้ยรวมถึง inter-brand แบบ ราคาแบบเริ่มต้นอะ ที่เป็นระบบ chronograph นะ ส่วนมากเลย นะครับมันจะมีเข็มจับเวลา วินาที จับเวลาแบบนาทีนะครับแล้วก็เข็มอันสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเป็นเข็ม บอกยี่สิบสี่ชั่วโมงสิบสองชั่วโมงนะครับ บอกได้เลยว่าร้อยทั้งร้อยเป็นแบบนี้นะครับแต่เรือนนี้ให้เครื่องแบบนี้มานะครับผมถือว่าเครื่องแบบนี้มันเป็นเครื่องที่ อัปเกรดขึ้นมาจากตัวที่เป็น chronograph ธรรมดานะอันนี้อาจจะอัปเกรดขึ้นมานิดนึงนะครับแอบเสียดายเหมือนกันที่ตรงเข็มใหญ่อันเนี้ย ยังเป็นเข็มวินาที ของนาฬิกาปกติอยู่ถ้าเป็นนาฬิกา chronograph ที่จับเวลาแบบเต็มรูปแบบเนี่ยเข็มใหญ่อันเนี้ยจะต้องเป็นเข็มจับเวลา นะครับเสียดายมาก นะแต่ว่ามันก็เป็นที่ตัวเครื่องนั่นแหละนะครับเพราะว่าตัวเครื่องตัวเนี้ยมันออกแบบมาแบบนี้นะก็กดปุ่ม จับเวลาข้างบนนี้นะครับตามสไตล์นาฬิกา bullhead นะครับปุ่มกดเขาก็ จะมาอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับทุกปุ่มเลยรวมถึงเม็ดมะยมก็จะมาอยู่บนหัวทั้งหมดนะครับคนไทยเลยเรียกกันว่ามดแดงนะครับเพราะว่ามันเหมือนมันมีเขานะ เวลาจับเวลาก็แบบนี้ครับ กดปุ่มซ้ายนะฮะเพื่อเป็นการเริ่มจับเวลานั่นเอง นี่นะฮะ เป็นไง ตัวเครื่องจะเป็นแบบนี้นะครับ เข็ม ฝั่งขวาอันนี้ก็จะเริ่มทำการจับเวลา นะครับเป็นแบบวินาทีนะครับส่วนเข็มล่างอันนี้เขาก็จะทดเวลาแบบหนึ่งนาที นะครับก็รอให้ครบหนึ่งนาทีนะ พอเข็มทดเวลาครบหนึ่งนาทีนะครับตัวเข็มที่เป็น millisecond อันเนี้ยเขาก็จะหยุดนะครับส่วนเข็มที่เหลือก็จะทำการจับเวลาต่อไปนั่นเองนะครับโอเคพอเราต้องการจะหยุดจับเวลาก็กดปุ่มเดิมนะครับก็คือ start stop ฝั่งซ้ายนะฮะ นี่นะฮะเข็มตัวมิลลิวินาทีก็จะทำการชี้บอกแล้วนะเข็มทุกอย่างก็จะหยุดการทำงาน นะครับแล้วก็ ปุ่มขวาคือปุ่ม reset เพื่อ reverse กลับไปที่ตำแหน่งเดิมทั้งหมดนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับจับเวลาในรูปแบบนี้นะครับก็จะมีช่องบอกวันที่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวเลขก็ เต็มช่องดี นะครับ มีโลโก้ mini focus ตรงนี้นะครับ ตรง shutter ring ขอบข้างในนะครับก็จะเป็นแบบสีดำแล้วก็เป็นตัวเลขนะครับหกสิบ ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบนะครับเรียงไปนะครับก็ถอดแบบจากต้นฉบับ มาแบบเป๊ะๆเลย นะครับ ส่วนตัวพลายน้ำเองไม่ค่อยสว่าง นะครับด้วยมาตรฐานของนาฬิการาคาประมาณนี้นะครับพลายน้ำมัน ไม่ค่อยสว่างมากพลายน้ำเองเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปวิดีโอประกอบไว้ให้ดูด้วย นะครับ ภาพรวมของฟังก์ชันและหน้าปัดก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาคุยถึงเรื่องตัว body กันนิดหนึ่งนะครับ วัสดุของตัว body เองอ่ะเรือนนี้นะครับ จะเป็นอัลลอยเหล็กผสมนะครับจะเป็นอัลลอยชุบ นะฮะแล้วก็ทำการขัดอ่าเป็น hairline นะครับเป็น satin finish ที่เขาเรียกกันนะก็ขัดมาทั้งเรือนนะครับ ถามว่าตัวงานมัน มันขัดมาเนียนไหมก็ตอบกันตามตรงอะว่ามันมันก็ไม่ได้เนียนนะครับเวลาเราเอานิ้วลูบเนี่ยก็ยังแอบรู้สึกว่ามันยังมีความสากมืออยู่ นะครับมีความสากนิ้วสากมือรู้สึกได้ว่ามันมันมีมุมคมของมันอยู่นะครับไม่ได้ ละเอียดไม่ได้ไม่ได้ละเอียดไม่ได้เนียนอะไรมากนะ นี่นะฮะ นะครับนี่นะฮะ งานมันไม่ได้เนียนไม่ได้แบบ ละเอียดอะไรมากนะครับแต่ถ้าสำหรับคนที่ชอบนาฬิกาวินเทจอ่ะผมคิดว่า อ่าในส่วนตรงนี้น่าจะไม่เป็นผลนะครับเพราะว่าไอ้ความหยาบๆของมันแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันได้กลิ่นความเป็นนาฬิกาเก่าดี นะสำหรับใครที่ชอบวินเทจผมว่าน่าจะไม่มีผลนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากได้นาฬิกาที่มันดูเนี้ยบๆดูใหม่ๆเนี่ยก็มองข้ามไปได้เลยนะเพราะว่า body เขาไม่ได้ขัดมาดีมากขนาดนั้นแต่การขัดแบบนี้ผมก็ยังรู้สึกว่ามันยังโอเคกว่าแค่ชุบมาเรียบๆชุบมาเงาๆเฉยๆผมรู้สึกว่าขัดแบบนี้ดีกว่านะ มันทำให้วัสดุมันดูมีราคา มากกว่า ที่จะที่จะปล่อยให้มันเป็นแบบเงาๆเฉยๆหรือว่าชุบโครเมียมอ่ะ นะส่วนตัวแหวน insert นะครับตัวอ่า bezel ชิ้นเนี้ยนะครับก็จะเป็นสแตนเลส เลสปัดเงามาต้องขออภัยในความเคลอะของโต๊ะด้วยนะครับแล้วก็มีมดด้วยนะคือช่วงนี้ผมก็เอาอาหารเอาอะไรมาวางบนโต๊ะเนี้ยแล้วมดมันก็มานะ ปัดไปกี่ทีมันก็ยังมากันอยู่นะครับ นี่นะฮะด้านข้างของตัวเรือน คราวนี้เรามาดูฝาหลังกันนะ นี่นะฮะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวฝาหลังเองจะเป็นฝาอัดแบบสุญญากาศนะครับ ไม่ใช่ฝาเกลียวนะฮะ ก็จะเป็นการเลเซอร์แบบเข้าลึก นะครับ ก็จะมีสเปคบอกด้านหลังนะฮะ Stainless Steel Back นะครับ สาม เอ ที เอ็ม Water Resistant นะครับ Made in พี อาร์ ซี นะครับ ไม่รู้ว่าย่อมาจากอะไร นะ แล้วก็ตรงกลางจะเขียนจะมี mf นะครับ ก็เป็นโลโก้แบรนด์ของเขานะ ศูนย์สี่เก้าหนึ่ง แอล นะครับ นี่คือรหัสของโมเดลตัวนี้ นะครับ ระดับการกันน้ำ สาม เอ ที เอ็ม นะครับ การกันน้ำแบบใส่แฟชั่นนะครับ ไม่สามารถเอาไปจุ่มน้ำลึกๆได้นะครับ โดนน้ำผ่านๆเท่านั้นนะฮะ ตัวกระจก ของเรือนนี้ก็เป็นกระจก mineral glass นะครับ ก็เป็นกระจกกันรอยขีดข่วนนั่นเองนะครับ ระดับเริ่มต้นนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวเป็นรอยเลย ใส่ได้สบายๆนะครับ ก็ ต้นฉบับเขาก็ใช้กระจกตัวนี้แหละ กระจกเดียวกันนะฮะ คราวนี้เรามาดูที่ตัวสายกันบ้างนะครับ ตัวสายเองนะครับ ก็จะเป็นสายสแตนเลส แบบนี้นะครับ เป็นสายแบบเลื่อนนะฮะ ก็ลายเดียวกับต้นฉบับเลย ถอดมาแบบเป๊ะเลยนะครับ ก็แบบนี้ ข้อดีของสายแบบนี้ก็ไม่ต้องตัดสายนะครับ ใส่ได้เลยนะ ก็เป็นเหล็กพับ นะครับ เป็นเหล็กพับนะครับ ในเมืองนอกเนี่ยที่เขาใช้ตัว bullhead ที่เป็น Citizen เนี่ยเขาก็เอาไป mod กันแบบกระจุยกระจายเลยนะครับ เปลี่ยนสายก็หลายแบบมากนะครับ บางคนก็เอาไปเปลี่ยน เอาไปเปลี่ยนสายเลสใหม่ ไปใส่สแตนเลสที่มันเป็นข้อตันบ้าง มีความบึกบึนบ้าง บึกบึนขึ้นอะไรเงี้ย บางคนก็จะไปใส่ที่เป็นสายลายตะข่าย นะครับ บางคนก็ใส่สายเดิมแบบนี้นะครับ แต่ส่วนมากที่เห็นเยอะๆจะเอาไปใส่สายหนังกันมากกว่า ซึ่งสำหรับเรือนนี้นะครับ ผมก็ สั่งสายหนังมาให้เขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียม mod นะครับผม วันนี้ก็คือปั๊มตัวโลโก้ของตัวตรง อ่า อ่า buckle สายนะครับ mf นะครับ ก็เป็นสายแบบปรับเลื่อนนะครับ นี่นะฮะ ตัวสายถือว่าก็ แข็งแรงนะครับ ก็แข็งแรงประมาณนึงนะครับ ไม่ได้ หวงเหวงมากนะครับ ตัวสายสำหรับตัวสายนะน้ำหนักของตัวเรือนเองอ่ะ ต้องบอกแบบนี้เลยนะว่าน้ำหนักของมันเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบหก กรัม ซึ่งสเปคตรงเนี้ย แทบจะเท่ากับตัวต้นฉบับแบบเป๊ะๆเลยนะครับ เพราะว่าผมเอาตัวสเปคเนี่ยไปเทียบกันมาแล้วนะครับ คือไม่ว่าจะเป็นตัว ตัวไซส์นาฬิกาเองก็เถอะนะครับ หรือว่าตัวอ่าตัวไซส์เองตัวลักสายรวมถึงน้ำหนักเนี่ยที่แม่งเท่าตัว Citizen เลยนะครับ คือถอดมาแบบเป๊ะเลยนะครับ มันต่างกันแค่อย่างที่บอกอะฮะ วัสดุใช้คนละตัวกัน เครื่องคนละแบบอะไรแบบนี้มากกว่า แต่ถือว่า โอเค นะ นาฬิกาเรือนนี้ ตัวเรือนเนี่ยไม่ได้เบาหวงเหวงเลยนะครับ ก็ค่อนข้างดูแข็งแรงดี นะครับ สำหรับตัวโมเดล Bullhead เนี่ยนะครับมันก็เป็นนาฬิกาที่มีมาตั้งแต่สมัยยุคปีอ่าหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์นะครับคือคือหนึ่งเก้าเจ็ดกว่าๆนะครับแล้วก็ที่เป็นที่โด่งดังเลยนะครับก็คือก็คือดารานะครับดาราฮอลลีวูดนะครับพี่แบรดพิตต์ของเรานะฮะป๋าแบรดพิตต์เรานะครับเขาใส่ตัว bullhead นะครับเล่นหนังนะครับแล้วแกก็เป็นพระเอกด้วยนะฮะซึ่ง bullhead ตัวที่แกใส่เนี่ย ผมจำรหัสรุ่นไม่ได้นะครับก็คือผมก็ไม่ได้เก่งไม่ได้ลึกเรื่องตัว bullhead มากนะครับคือไม่ได้รู้เท่าไหร่หรอกที่แกใส่เนี่ยมันจะเป็นตัวเรือนสีทองนะครับแล้วก็ตัวสายเนี่ยเขาจะไม่ได้ใส่เป็นสายสแตนเลสแบบนี้นะฮะ แต่เขาจะใส่เป็นสายหนังนะครับที่จะมี arm นะครับ arm รองแขนนะคือจะมีตัวรองแขนด้วยตัดมาเป็นชิ้นเดียวกันกับสายนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไว้ให้ดูด้วย นะครับ ต้นแบบจากพี่แบทพีทเราเนี่ยก็เป็น inspire ให้กับนาฬิกา bullhead ในยุคปัจจุบันเลยนะครับเป็น inspire ให้กับสาย mod หลายๆคนเลยนะครับที่ก็ตัดสายแบบนั้นทำตามๆกันมานะครับก็คือเท่เลยนะฮะมีความวินเทจ ตรงยุคอะไรแบบนี้นะครับโมเดลที่เป็น bullhead เนี่ยสำหรับ Citizen นะ mod กันยับเลยนะผมไปดูในแบบตามเว็บบอร์ดต่างๆเนี่ยที่ที่เขาแบบถามคำถามกันที่เป็นฝรั่งเขามาถามคำถามกันมาแบบมา mod กันอะไรแบบเนี้ยนะครับโอ้โห mod กันกระจายนะก็สำหรับเรือนนี้นะฮะสิ่งที่ผมจะทำเนี่ยเอาละเริ่มต้นเลยคือการเปลี่ยนสายนะครับซึ่งสายที่ผม สั่งมาเนี่ยก็เป็นสายหนังสั่งตัดเหมือนเดิมเลยนะครับก็เป็นลักสายสิบแปดมิล นะครับแต่เนื่องจากว่าตัวสายยังมาไม่ถึงผมเลยนะครับ ขนส่งโทรมาวันนี้นะครับมาขอเลื่อนส่งวันหนึ่งนะครับสำหรับคลิปที่จะเปลี่ยนสายหนังเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะไปถ่ายเดี๋ยวไปถ่ายให้ทีหลังนะครับแล้วก็เอามาใส่ไว้ในคลิปวิดีโอเดียวกันนี่แหละหลังจากเนี้ยนะครับ อันนี้คือสายที่สั่งมาเปลี่ยนนะครับ ก็เป็นสายหนังสั่งตัด นะ นาฬิกา bullhead มันใส่สายอะไรก็ได้เปลี่ยนเป็นสายแบบไหนมันก็ไปได้หมดนะ ร้านนี้ปลายสายเขาก็จะตัดเป็นแบบเนี้ยนะครับ ตัวสายก็ค่อนข้างหนานะครับสายร้านนี้แอบหนาเหมือนกัน อ่าตัวหนังเนี่ย มีความด้านๆนะแอบมีความเหมือนฟองน้ำเหมือนกัน ผมรู้สึกมันเหมือนฟองน้ำนะตรงกลางเนี่ยแต่เป็นสายหนังแท้นะเขาบอกว่าเป็นสายหนังแท้ราคาไม่ได้แพงด้วยนะครับเส้นนี้ สองร้อยกว่าบาท นะฮะเส้นนี้ตัดไม่แพงนะร้านนี้ ผมก็พยายามสุ่มๆร้านใหม่ๆนะจะได้รู้ว่าตัวหนังวัวของแต่ละร้านเนี่ยเออมันจะเป็นประมาณไหนกันนะครับ เดินด้าย สี ทองนะครับ สวยเลยนะมดแดงมันอยู่กับสายอะไรก็ได้นะครับ สายหนังสายเหล็กสายนาโต้สายผ้า ในส่วนต่อไปที่ผมจะทำการ modify ให้กับเขานะสำหรับเรือนนี้นะจะ mod เลยนะ อันดับแรกเลยนะครับ ก็คือตัวแหวนตัวนี้นะครับ bullhead Citizen เนี่ยโดยเฉพาะ bullhead หรือว่ามดแดงเนี่ย มันต้องเป็นแหวนสีดำนะครับ มันถึงจะแบบว่าเท่มันถึงจะแบบตรงตำรานะฮะ ซึ่งเรือนนี้ ผมก็ได้ทำการแกะ เครื่องแกะทุกอย่างออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พอนาฬิกามาถึงผมปุ๊บผมรื้อเลยนะครับเรือนนี้รื้อมาแล้วนะฮะก็เลยได้เห็น movement เห็นทุกอย่างข้างในหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไว้ให้ดูด้วยนะฮะรวมถึงตัวเครื่องเองนะฮะเดี๋ยวจะขึ้นภาพไว้ให้ดูด้วยนะครับ ซึ่งตัวเครื่องเองก็จะเป็นเครื่องจีนนะครับ ก็เป็นรหัสผมจำรหัสไม่ได้ แต่ว่าเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ดูแล้วกันนะครับ ก็เป็นเครื่องที่ดีมากๆเครื่องหนึ่งนะครับ เอาจริงๆนะ ราคาขายใน eBay เฉพาะตัวเครื่องนะ แม่งคือนาฬิกาเรือนในทั้งเรือน ตัวแหวนชิ้นเนี้ย นะครับ ตัวอา bezel อันเนี้ยนะบอกเลยว่าแกะยากมาก ผมพยายามจะแกะออกมานะแต่แกะไม่ได้นะครับแกะออกมาพยายามจะงัดมันไม่ออกนะครับ แบบถอดกระจกดูก็ไม่ออกเหมือนกัน ก็เลยเดี๋ยว ถ้าผมได้ mod แล้วนะครับ เดี๋ยวจะ ทำคลิปแยกไว้เป็นอีกคลิปหนึ่ง นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งส่วนนะครับที่จะต้องทำนะครับเขียนพรายน้ำใหม่นะครับเรือนนี้จะทำการเขียนพรายน้ำใหม่นะครับ สิ่งที่ผมคิดไว้ในหัวเนี่ยก็คือ ตัวพรายน้ำของเรือนนี้ ผมจะ ให้ช่างเนี่ยเขาเขียนพรายน้ำที่มันเป็นสีอมน้ำตาลน้ำตาลเหลืองๆนะครับ เป็นพรายน้ำสีเหลืองๆน้ำตาลน้ำตาลหน่อย นะครับ ผมอยากจะ mod ให้มันดูมีความเก่าขึ้น นะให้นาฬิกามันดูมีความเก่าขึ้นนิดหนึ่งเวลามันไม่ได้ส่องสว่างเนี่ยให้มันออกเป็นสีน้ำตาลน้ำตาล นะนี่คือสิ่งที่ผมคิดไว้ในหัวแล้วนะครับ ว่าจะทำนะครับ แต่ว่ากว่าจะได้ทำเนี่ย ผมน่าจะกลับไปกรุงเทพแล้วนะครับ อันนี้ผมคุยกับช่างมาแล้วนะ คือต้องบอกเลยนะว่านาฬิกาเรือนนี้ก่อนที่ผมจะได้ถ่ายคลิปเนี้ยนะช่างเขียนพรายน้ำนะฮะที่เราสนิทกันเนี่ยทัก inbox มาเลย บอกว่าตัวเองเนี่ยสั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ช่างเขาสั่งหน้าสีน้ำเงินมานะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ แกก็สั่งเป็นหน้าสีน้ำเงินมา แกบอกว่าที่แกเอาหน้าน้ำเงินเนี่ยเพราะว่าเพราะว่าตัวขอบแหวน bezel เนี่ยมันเป็นสีดำมันตรงตำราไง แกแกแกก็เลยลองสั่งมาก่อน ส่วนผมก็สั่งหน้าขาวมานะครับ จริงๆมันไม่ขาวนะ มันเป็นสีเทานะเพื่อนๆดูให้ดีนะฮะ จริงๆหน้ามันเป็นสีเทานะฮะมันไม่ขาวนะครับ อ่า ผมก็สั่งหน้าสีนี้มาแล้วก็แล้วก็กะว่าจะมาแกะ ตัวแหวนตัวนี้ออกมาทำสีใหม่ ปรากฏว่าแกะยังไม่ได้เลยนะครับ ก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ แต่ได้ทำแน่นอนนะฮะเรือนนี้ทำแน่ๆนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณห้าร้อยกว่าบาทเองเรือนเนี้ยนะใครที่ชอบมดแดง bullhead รีบไปกดกันเลยนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนาฬิกาที่ควรจะ เก็บสะสมไว้ซื้อเก็บไว้เถอะนะครับเชื่อผมเถอะนะครับเพราะว่านาฬิกา bullhead เนี่ยที่เป็นแบรนด์เล็กแบรนด์ homemade มันไม่ค่อยทำอ่ะมันมีน้อยมากๆเลยนะครับเอายี่ห้อนาฬิกานะรวมถึงรหัสรุ่นของเรือนเนี้ยไป search หาในแอปส้มแอปน้ำเงินได้เลยมีขายนะครับราคามันอยู่ประมาณห้าร้อยกว่าบาทสี่ร้อยไปปลายจนถึงห้าร้อยกว่าบาทนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวนาฬิกาหมดนะนาฬิกาเขาผลิตเรื่อยๆนะครับไม่ต้องไม่ต้องแย่งกันนะมีให้ทุกคนได้ได้ซื้อแน่นอนนะครับสำหรับเรือนนี้นะฮะแล้วก็นาฬิกาตัวโมเดลมดแดงเนี่ยหรือว่า bullhead เนี่ยก็เป็นไซส์สามสิบแปดมิลที่เป็นยูนิเซ็กนะครับใส่ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย นะฮะ ไม่ต้องแย่งกันนะ เขาผลิตออกมาเรื่อยๆผมเองเนี่ยก็จะไปกดซ้ำอีกสักเรือนเหมือนกันนะครับว่าจะซื้อหน้าสีน้ำเงินด้วยนะครับคือเรือนนี้ผมลองสั่งมาดูก่อนอ่าสั่งมาเช็คอะว่ามันจะว่ามันแบบ มัน work หรือเปล่ามันจะรอดหรือเปล่าอะไรเงี้ยปรากฏว่าเฮ้ยมันดีเว้ย นะครับก็เลยเอามาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกัน นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะ ขึ้นข้อให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับสำหรับเรือนนี้นะครับนาฬิกามดแดงนะครับไซส์สามสิบแปดมิลนะครับบนข้อมือ หกจุดเจ็ดห้า นิ้วนะครับหรือว่าข้อมือสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ ขึ้นข้อมาแล้วนะครับก็จะได้ feeling ประมาณนี้นะฮะวินเทจตรงยุคนะครับ Citizen ชัดๆเลยถอนมาแบบเป๊ะเลยนะครับนี่นะฮะ มันไม่ได้เล็กนะจริงๆนาฬิกาเรือนนี้แล้วก็ มันสามารถเอาไป adapt หรือว่าเอาไป custom นะครับเป็นสไตล์ในแบบของเรานะครับทำได้หลายรูปแบบเลยนะฮะโดยเฉพาะการเปลี่ยนสายเนี่ยเปลี่ยนสายกันสนุกแหละเรือนนี้นะครับ จะเอาไปทำเป็นแบบสมัยใหม่ก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาไปทำให้มันให้มันมีความวินเทจไปเลยก็ได้ นะก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ สำหรับสำหรับแบรนด์ Mini Focus Bullhead นะฮะหรือว่า mini focus มดแดง นะครับ แล้วก็ กดโชว์อีกสักหนึ่งทีนี่นะฮะ แหมเท่จริงๆนะ ไปซื้อกันเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบ bullhead นะครับไปกดซื้อกันได้เลยนะครับไม่ต้องรอนะครับ นาฬิกาเขามีขายเรื่อยๆไม่ต้องกลัว สำหรับการตั้งวันที่นะครับหรือเปลี่ยนช่องวันที่อันนี้ก็คือดึงมันมะยมขึ้นมาหนึ่งจังหวะนะครับดึงมาไม่ต้องสุดนะ แล้วก็การเปลี่ยนตัวเลขวันที่ให้ใช้การหมุนขึ้นนะครับปกติที่เราเห็นในหลายๆเครื่องเนี่ยเขาจะหมุนลงกันเนาะแล้ววันที่จะเปลี่ยนแต่เจ้าเรือนเนี่ยใช้การหมุนขึ้นนะครับหมุนขึ้นข้างบนนะตัวเลขช่องวันที่จะเปลี่ยน นะฮะนี่นะฮะ ตามนี้เลย แล้วเราก็กดลงนะครับดึงออกมาสุดก็เป็นการตั้งตั้งเวลาปกตินะครับ สุดท้ายนี้นะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้กับสมตุ๋ยนะครับคนบ้านาฬิกาด้วยนะครับถ้าใครอยากจะสนับสนุนแอดนะครับอยากจะให้ ค่าน้ำชากาแฟก็กดแตงให้แอดได้นะครับผม ก็สำหรับนาฬิกาเรือนนี้นะครับ ก็ถ้าผม mod เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาทำคลิปให้ดูด้วย แล้วก็หน้าสีน้ำเงินเนี่ยคิดว่าคิดว่าจะกดสั่งมาเพิ่มด้วยนะครับ ก็ถ้ามาถึงที่มือแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวจะเอามาถ่ายให้ดูอีกเรือนหนึ่งนะครับ เป็นอีกคลิปนึงไปเลยนะครับสำหรับหน้าสีน้ำเงินนะ โอเคนะครับ ยังไงฝากด้วยนะครับสำหรับสมตุ๋ยนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า อ่าโต๊ะตัวเนี้ยมุมโต๊ะตัวเนี้ยจะได้ถ่ายอีกกี่คลิปนะ เพราะว่าคิดว่าไม่นานเนี่ยครับ น่าจะอีกไม่นานมากละผมก็จะต้องเตรียม เตรียมย้ายกลับละต้องกลับไปอยู่กรุงเทพละนะครับ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับ ขอบขอบคุณมากครับไอ้เฮียมดบุกละ มดแม่งบุกเต็มโต๊ะเลย